แอะแอะ Vios เข้าใหม่มาแล้วแม่จ๋าไมล์แปดหมื่นกับตัวท็อปคันนี้ปี สองพันสิบเก้า รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไง ไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเต้เพชรยนต์นะครับ สวัสดีพี่ๆและ เอฟ ซี เพชรยนต์ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ ตอนนี้นะมี Vios เข้าใหม่นะมาหลายคันเลยนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด คันได้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมหยิบยกมา หนึ่ง คันนะครับ เป็นตัวท็อปไมล์แปดหมื่น เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ต้องแจ้งพี่ๆให้ทราบก่อนว่ารถที่ผมมานำมารีวิววันนี้นะครับ เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยก็นำมาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปชมรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่สาขาหนึ่งมีนบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง ใครที่สะดวกเดินทางนะครับ มาดูรถเองได้มาได้เลยนะครับ เรามีสต็อกรถมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับในบริษัทนะฮะ รับรองได้เลยว่าถ้าเข้ามารับชมมาเข้ามาดูรถสิอ่ะถ้าเข้ามาดูรถเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถมีสต็อกมากกว่า สี่ร้อย คัน และวันนี้นะครับ Vios เข้าใหม่มาเยอะมาก แต่ขอหยิบยกมา หนึ่ง คันละกัน เป็นคันนี้ตัวท็อปไมล์แปดหมื่นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ระหว่างที่ผมพาไปดูใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ แปะไว้ให้แล้วตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ โทรมาได้เลย โทรมาหาเต้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้นะฮะสำหรับวันนี้อยู่กับ Vios ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ ไฟหน้า เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกด้วยว่าระหว่างตัวท็อปกับตัว mid ตัวกลางเนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะครับ มาดูไฟหน้ากันก่อนเลย ไฟหน้าได้มาเป็นแบบหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ ภายในเนี่ยมีการรมดำมาแล้วสวยงามมาก ไฟหรี่นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นเส้นแบบ light guiding ด้วยในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ไม่ใช่ไฟตัดหมอกสิ ไฟ daytime running light มีมาให้เป็น แอล อี ดี สี่ เมตรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับของรถเข้าใหม่เวลาเรามาถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละนะฮะจะมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างนะครับ แต่ว่าข้อดีของท่านผู้ชมของพี่ๆนะครับ ก็จะได้เห็นว่ารถที่เรารับเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดนะครับ มีเพียงแค่ร่องรอยของการใช้งานทั่วไปเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่น ร่องรอยแบบนี้ อ่ะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการเก็บงานให้นะครับอ่าในส่วนของไฟหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่ๆก็อาจจะมีเลกเกอร์แลกเกอร์หลุดล่อนบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้แต่พี่ๆสบายใจได้ว่ารถของเราไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับ ระบุอยู่ในสัญญาชัดเจนนะครับ หากไปตรวจพบตรวจเจอว่ารถมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับอ่ะดูภาพรวม body ด้านหน้าหน่อย ก็ค่อนข้างสวยงามสมกับเป็นตัวท็อปนะครับพี่ๆ เดี๋ยวถัดมานะครับ เรามาดูที่ body ด้านข้างกันบ้าง ให้ดูภาพรวมก่อนเส้นสายตัวรถสวยงามชัดเจนนะฮะ และที่สำคัญคันนี้นะครับพี่ๆ ตัวท็อปเนี่ยได้มาเป็นกุญแจแบบ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะฮะ มือเปิดประตูจะมีปุ่ม Smart Entry มาให้ และคันนี้เนี่ยได้กุญแจมาถึง สอง ดอกเลยนะครับที่เป็น smart keyless พี่ๆ มาดูตัวล้อหน่อย ความพิเศษของตัวรุ่น High นะครับพี่ๆล้อเนี่ยจะเป็นพิเศษ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนใบพัดเนาะอ่ะเป็นแบบใบพัดแบบนี้ เฉพาะตัวท็อปนะครับที่จะได้ล้อลายนี้นะครับพี่ๆแล้วก็ดิสเบรกเนี่ยได้มา สี่ ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับตัวยางเนี่ยผมขอไม่พูดถึงนะ ผมเห็นแล้วค่อนข้างเสื่อมสภาพ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านในหน่อยพี่ๆโช้คสปริงนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามีรอยแต้ม คิว ซี โรงงานอยู่คันนี้ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับภายในโครงสร้างเนี่ยสวยมาก อันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมถ้าเกิดว่าปรับสภาพแล้วผมรับรองว่าสวยปิ๊งสวยฉ่ำแน่นอน ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับที่กระจกมองข้างแบบนี้อ่ะตัวกันทรงกันศาสตร์มีมาให้พร้อมแล้วนะครับแล้วก็กระจกนะครับพี่ๆแท้เดิมทุกบานผมเช็คมาให้แล้วสำหรับคันนี้ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะครับกระจกแท้เดิมโตโยต้าเลย มือเปิดประตูนะครับสำหรับตัวท็อปจะได้เป็นแบบโครเมียมอ่าเห็นเด่นมาแต่ไกลเลยมือเปิดประตูโครเมียมแบบนี้พี่ๆรู้ได้เลยนะครับว่าเป็นตัวท็อปแน่นอนนะครับอ่ะเส้นสายภาพรวมประมาณนี้นะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างด้านในด้วยนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างด้านในกันหน่อย หัวน็อตแก้มนะครับพี่ๆไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเกานะฮะเดี๋ยวไล่เรียงลงไปจนถึงด้านล่างเลยนะครับโครงสร้างเนี่ยสบายใจได้สภาพแรกรับเรามามีแค่ร่องรอยของการใช้งานทั่วไปเท่านั้นนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีไม่มีนะครับ มาดูในส่วนของฝั่งเสาบีบ้างตรงนี้ นะครับเสาบีบ้างหัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีแกะเลยนะครับโครงสร้างประตูด้านหลังไม่มีถอดนะครับแล้วก็แผ่นเพจแท้เดิมโรงงานอยู่ให้เห็นแบบนี้นะครับเลขตัวถังตรงกับหน้าเล่มด้วยแบบนี้นะครับแล้วก็ปีผลิตอ่าตรงรุ่นตรงปีนะครับผลิตปี สิบเก้า แน่นั่นเองนะครับภายในแอบให้เห็นนิดนึงนะเป็นดำแดงแบบนี้นะครับ ตัวท็อปเท่านั้นที่จะได้ภายในแบบนี้นะครับอ่ะมาดูโครงสร้างด้านหลังนิดนึงนะครับ ให้ดูกันแบบครบๆเลยนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าผมหลายท่านเนาะอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองก็สามารถดูคลิปผมนี่แหละนะฮะผมจะรีวิวโครงสร้างแบบค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะ จะได้ตัดสินใจกันได้ตรงนี้สำคัญมากพี่ๆอ่ะมาดูเลยนะครับตรงนี้นะเห็นไหมพี่ๆผมแจ้งให้ทราบทุกคลิปนะครับตรงนี้จะไม่ติดสีนะครับเนื่องจากว่าเป็นรอยคีบของ robot ในการคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็จะไม่ติดสีโครงสร้างผมแกะให้ดูรอบคันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงในส่วนของด้านท้ายบ้างสำหรับตัวท็อปนะครับ สังเกตง่ายๆเลยจะมีเส้นโครเมียมตัดแบบนี้นะฮะถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid หรือ เอ็น ที เนี่ยตัวนี้จะไม่มีโครเมียมนะครับแล้วก็ตัว Minor Change เนี่ยไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์คล้ายๆปีกนกแล้วก็มีเส้นโครเมียมตัดที่ไฟท้ายแบบนี้นะครับอ่ะด้านท้ายสวยงามนะมีกล้องถอยมาให้นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะอาจจะเห็นว่ามีร่องรอยแบบนี้นะครับพี่ๆให้ดูนิดนึง นะฮะอ่ะร่องรอยเข้ามาแบบนี้รถเราเข้ามาใหม่สภาพแบบนี้พี่ๆโอเคไหมฮะเดี๋ยวผมปรับสภาพเพื่อความสวยงามให้สวยแน่นอนนะครับสังเกตเห็นได้เลยนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับเข้ามาแบบนี้มีแค่ร่องรอยการใช้งานทั่วไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายนิดนึงนะครับจะได้เห็นโครงสร้างด้วย ฝากไว้ด้วยคันนี้ราคาผมยังไม่ได้แจ้งเนาะ เดี๋ยวขอแจ้งราคาก่อนเลยแล้วกันนะฮะ คันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับพี่ๆจัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดอายุสัญญานะครับออกรถได้ทุกอาชีพผมขอเพียงแค่ท่านนะฮะมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ขึ้นไปออกรถคันนี้ได้เลยนะครับฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยเอาไปผ่อน หกพันเจ็ดร้อย พอนะครับอามาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับเริ่มจากฝากระโปรงเลยนะครับฝากระโปรงท้ายหัวน็อตใสๆสวยๆแบบนี้ ไม่มีขันไข่งั้นเงี้ยแกะเกาแน่นอนแล้วก็รอยซิลิโคนนะครับแบนๆนิ่มจิกเข้าแบบนี้ ฝาฝาเดิมนะครับฝาไม่มีแกะ ผมดูให้แล้วนะครับพี่ๆสวยมากนะฮะสวยมากโครงสร้างเดิมทั้งคันคันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับพี่ๆอ่าแบบนี้เลยหัวน็อตซ้ายขวาชัดเจนนะครับร่องรางน้ำต่างๆรอยเชื่อมรอยต่อรอยสปอตมีให้เห็นชัดๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านในด้วยนะครับคานด้านหลังพี่ๆรอยสปอตรอยต่อต่างๆของคานด้านในเดิมแน่นอนนะฮะสวยงามตามท้องเรื่อง มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อึ๊บ อ่ะ เห็นไหมเอ่ยรอยซิลิโคนทางมะพร้าวนะพี่ๆจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะอาจจะเห็นแอบๆอยู่นิดนึง รอยซิลิโคนทางมะพร้าวรอยปาดชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นสีเปลือกไข่นะฮะในส่วนของหลุมยางอะไหล่ผมมีให้ครบนะครับยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรง มีมาให้ครบเลยนะครับเหมือนพี่ๆไปซื้อรถป้ายแดงเลยคันนี้กุญแจสองดอกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดู ภายในนิดนึงนะครับคันนี้เนี่ย ภายในนะจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำแดงเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับผมย้ำเลยว่าเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นที่จะได้ภายในเป็นสีดำแดงแบบนี้นะครับสวยมากน่าใช้มากถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวท็อปภายในเนี่ยจะเป็นสีดำตัดด้วยสี pink rose gold นะฮะอ่าคันนี้เนี่ยเบาะหนังสีดำแดงแบบนี้สวยงามเดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันการใช้งานบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยังไงดีค่อนข้างคับแคบ มาดูด้านในเดี๋ยวผมอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะพี่ๆจะได้ติดเครื่องให้พี่ดูด้วยนะครับ อ่ะสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง อึ๊บ อึ๊บกุญแจรถอยู่ไหนวะอ่ะอยู่นี่อ่ะพี่ๆกุญแจได้สองดอกนะแบบนี้นะแบบนี้นะกุญแจสองดอกนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ย เป็นรถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานเนี่ยข้อดีคืออะไรพี่ๆดูได้เลยอ่ะแบบนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูแป๊บนึงนะ เอ๊ะติดอีกอ่ะ อ่ะ รถหน่วยงานข้อดีคืออะไรพี่ๆมีใบ คิว ซี Pass มาแบบนี้รถหน่วยงานเนี่ยจะเข้าศูนย์ทุกระยะทุก หนึ่งหมื่น โลนะครับรถประวัติศูนย์แน่นอนพี่ๆเอาไปเข้าต่อได้เลยนะฮะมีประวัติศูนย์มาให้แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเริ่มจากแผงประตูตรงนู้นก่อนเลยแล้วกันนะครับกระจกเนี่ยได้มาเป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้คนขับนะฮะ สวยๆแบบนี้ดีไซน์ตรงมือเปิดประตูจะเป็นสีดำแบบ piano black นะครับตัวท็อปเนี่ยสวยมากนะฮะฟังก์ชันนะครับตรงนี้พี่ๆกระจกข้างปรับพับไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า traction control มีมาให้ Engine Start Stop มีมาให้แบบนี้นะครับดีไซน์ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับสำหรับตัวท็อปจะได้มาเป็นสีออกแดงๆส้มๆแบบนี้เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนิดนึงอึ๊บอ่ะดีไซน์เรือนไมล์ค่อนข้างสวยงามนะฮะแล้วก็เลขไมล์ตามที่ผมแจ้งไปนะคันนี้ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับกับราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย พี่ๆว่าไงครับคันนี้น่าใช้มากนะฮะเป็นตัวท็อปด้วยนะครับมาดูพวงมาลัยหน่อยมีฟังก์ชันมาให้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุต่างๆผ่านพวงมาลัยได้เลยแล้วก็ดีไซน์พวงมาลัยเนี่ยท้ายแอบตัดนิดนึงนะพี่ๆอ่ะท้ายแอบตัดนิดนึงนะครับก็จะไม่ติดขัดในเรื่องของการขับขี่นะครับเวลาคนที่ขาค่อนข้างยาวเนี่ยจะมีปัญหานะถ้าพวงมาลัยไม่ท้ายตัดตรงนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับมาดูตัวหน้าจอหน่อยตัวนี้หน้าจอทัชสกรีนแท้เดิมโรงงานนะพี่ๆนะมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูว่ากล้องชัดไหมนะฮะอ่ะ มาดูเลย กล้องถอยชัดเจนนะครับใช้งานได้จริงนะพี่ๆนะไม่ได้ติดมาเพื่อความเท่อย่างเดียวใช้งานได้จริงนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับหน้าจอแท้เดิมทัชสกรีนโรงงานแล้วก็ด้านล่างได้มาเป็นแบบ Air Auto เป็นแบบ Single Channel นะครับยังไม่เป็น Dual Channel ปรับแยกซ้ายขวาไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบแล้วตัวฐานเกียร์นะครับเป็นสีดำเป็น No Black แบบนี้เกียร์เป็นแบบขั้นบันได นะฮะภายในเนี่ย ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่ผมเรียกว่า เกือบจะพร้อมขายแล้วนะพี่ๆคันนี้นะฮะรถยังไม่ได้ปรับสภาพแต่เกือบพร้อมขายแล้วให้ดูเบาะนิดนึงนะฮะดีไซน์เบาะเนี่ยสวยมากเป็นทรงแบบ bucket seat นะครับแล้วก็ตัวด้ายเนี่ยเดินมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเบาะเนี่ยไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีขาดแล้วตัวปีกเนี่ยแน่นๆไม่มีล้มเลยนะครับตัวปีกไม่มีล้มเลยแบบนี้ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะพี่ๆผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ใครอยากได้ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับแปะไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับฟรีดาวน์ได้อ่ะโอเคภายในหมดหรือยังเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่มีอะไรมาให้บ้างพี่ๆดูตัวซองเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะฮะตัวซองยังไม่ได้แกะเลย พวกคู่มือการใช้รถอะไรต่างๆเนี่ยผมมีให้ครบเลยแบบนี้นะฮะ รถใหม่มากไม่แค่ แปดหมื่น คันนี้แล้วก็กุญแจเนี่ยได้มาสองดอกด้วยนะครับพี่ๆไม่ใช่ทุกคันนะที่จะได้สองดอกนะครับแต่ว่าคันนี้ได้มาแล้วสองดอกอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับรถวิ่ง แปดหมื่น ห้องเครื่องสภาพเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับมาดูห้องเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวขอสรุปรายละเอียดคันนี้อีกรอบนึงนะฮะคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High เป็นตัวท็อปเลยนะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับพี่ๆห้องเครื่องผมขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพก็อาจจะมี สิ่งสกปรกบ้างนะฮะแต่ว่าผมอยากให้พี่ๆได้เห็นกันว่าสภาพที่เรารับเข้ามาตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงนะฮะมาดูโครงสร้างด้านหน้าหน่อยฝากระโปรงด้านหน้า หัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอน ปั๊มโตโยต้ายังมีให้เห็นนะครับ ปั๊มโตโยต้ามีให้เห็นแผ่นกันความร้อนยังอยู่ แล้วก็รูกลมๆนะครับ รูระบายความร้อนต่างๆของฝาหน้าเนี่ย คมกริบเลยนะฮะ ซิลิโคนเนี่ยนิ่มจิกข้าวแบบนี้ นะครับ ฝาหน้าฝาแท้ฝาเดิมแน่นอน สติกเกอร์ข้อควรระวังยังอยู่นะครับ หัวน็อตฝั่งนี้ มาดูเลย สวยๆแบบนี้พี่ๆว่าไงครับ นะฮะไล่เรียงกันเลย เบ้าโช้คแก้มด้านข้างอ่ะให้ดูหัวน็อตแบบนี้ ใหม่มากนะฮะหัวน็อตไม่มีแกะเลยไฟหน้ากิ๊บล็อกต่างๆ สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีแกะเลยไล่เรียงกันให้ครบนะฮะเผื่อพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่เป็นไรนะฮะติดต่อเข้ามาได้ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบรถนะครับ มีบริการรถสไลด์ส่งให้ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกยังมีให้เห็นนะพี่ๆเบ้าโช้คนะครับรอย spot ต่างๆชัดเจน สวยงาม นะฮะ อ่าห้องเครื่องถ้าตัดเรื่องความสกปรกออกไปนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับพี่ๆสังเกตเห็นได้ชัดนะเวลาห้องเครื่องที่มีคราบสิ่งสกปรกนะครับถ้าเกิดว่ามีของเหลวนะครับ รั่วซึมพี่ๆจะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ไม่มีเลยเครื่องยนต์ถือว่า แห้งสนิทมากสำหรับคันนี้นะครับอ่ะห้องเครื่องประมาณนี้สวยงามมากนะฮะพี่ๆเดี๋ยวขอสรุปอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Vios ตัวท็อปนะฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า นะครับโครงสร้างเดิมทุกอย่างผมพาไปดูหมดแล้วรอบคันนะฮะแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยฟังก์ชันให้มาครบเครื่องมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจ keyless นะครับ มือเปิดประตูที่เป็น Smart Entry ภายในที่เป็นสีดำนะครับพี่ๆตัวล้อแม็กที่เป็นลายพิเศษแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อนะครับกับราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้นะครับพี่ๆคันนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยผมไม่ได้โม้นะคันนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดอายุสัญญาหากท่านใดสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ Vios ตัวท็อปคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับโทรเข้ามาหาเต้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ผมมี Vios เข้ามาอยู่ประมาณเจ็ดคันได้แต่ว่าคันนี้เป็นตัวท็อปไมล์หลักหมื่นนะฮะไมล์น่าจะน้อยสุดแล้วในล็อตนี้ที่เข้ามานะครับบอดี้สีบรอนซ์เดิมๆแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยพี่ๆท่านใดสนใจอยากได้ Vios ตัวท็อปไปใช้งานนะครับก็ติดต่อเข้ามาเหมือนเดิมนะฮะสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมฝากกด subscribe ด้วยนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ